ยืนงงในดงผัก โอ้ my god สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะจะพามาชมนะคะ การปลูกผักนะคะ ผักกาดหอมนะคะ นี่ดูสิคะ สวน หลังบ้านนะคะ มีที่นี้หน่อยก็ทำได้นะคะ เนี่ยดูสิคะเนี่ย อันนั้นคุณเจ้าของสวนนะคะกำลังโหวกเหวกกับลูกสาวลูกชายนะคะนะ คุณลูกสาวเขากำลังด่าป้อยกันอยู่นะคะเขากำลังป้อยกันอยู่นะคะ นี่นะคะเขาทำแปลงอย่างนี้นะคะ แปลงยาวไปเลยนะคะ อันนี้คือ เอาเบี้ยเล็กนะคะ มาปลูกเนาะคือเบี้ยคือหว่านแล้วให้มันเป็นเบี้ยเล็กหน่อยก็ประมาณ1 เดือนนะคะ แล้วก็มาลงดินอย่างนี้นะคะ เป็นไงคะท่านผู้ชมสวยไหมกำลังสวยนะ รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ไม่ได้บำรุงอะไรมากมายนะคะ แค่มีน้ำเนาะที่นี่เนาะ ดูสิคะน้ำสระอโนดาต น้ำสวย แล้วเราก็ปั่นขึ้นมานะคะ ที่นี่น้ำดีค่ะ ที่นี่น้ำดี ดูสิคะก็รดกันค่ะรดกันเข้าไปนะคะรดกันเข้าไปท่านผู้ชม ก็สวยงามมากเลยนะคะ นี่ขายส่งนะคะ ส่งตามตลาดเนาะ ปลูกเสร็จแล้วก็จะมีคนมารับอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเนาะโน่นนะคะ ดูสวนนะคะ สวยงามอลังการงานสร้างเลยนะคะ คือแถวนี้นะคะ ทุกบ้านแทบจะปลูกนะคะหลังบ้านมีเนาะก็จะปลูก ผักกันนะคะ เนี่ย ดูสิผักกาดหอมค่ะผักสลัดนั่นแหละค่ะผักกาดหอมดูสิคะเนี่ย หนึ่ง คือหว่านเม็ดนะคะ1 เดือนแล้วก็มาขยายนะคะ อีก1 เดือนก็คือขายได้เลยเนาะ ผักบุ้งนี่ก็1 เดือนนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะผักบุ้งนี่1 เดือนแต่ยังไม่ถึงเดือนนะคะนี่นะ อันนี้ก็ถอนขายได้เลยนะคะผักบุ้งจีนเนาะ ใบกะเพรานะคะคุณแม่ค้าสวนคะใบกะเพราเนี่ยจักเดือนคะ ห่วยแม่ค้าบอกไม่รู้เอ้ยไม่ใช่แม่ค้าคนปลูกค่ะคนปลูก นางบอกว่านางเก็บไปเรื่อยนะคะ เพราะว่านางไม่ได้ทำอะไรนางก็ปลูกอย่างนี้นะคะปลูกแล้วมาเด้อค่ะเด้อผักใบกะเพราหรือว่าอย่างคือผักกะเพราตัวนี้เนาะ กะเพราอย่างคือมันดำไหมผักกะเพราม่วงมั้
กะเพราหอม
อ๋อนี่คือกะเพราหอมนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำแล้วก็ปั่นขึ้นมาจากตรงโน้นนะคะ แล้วก็มาว่าพักไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าคนไม่มีเครื่องรถเนาะก็ใช้วิธีหาบอย่างนี้นะคะนี่นะคะดูวิธีหาบของแม่ของคุณเจ้าของสวนนะคะ คุณนายนิดนะคะ <laughs> คุณนายนิดนะคะ เจ้าของสวนล้วนนะคะ วันนี้นะคะ คุณป้าพามาชมนะคะว่า มันสวยงามเลยรับประเสริฐศรีขนาดนี้นะคะสวนผักปิดตะมวนค่ะ มีความสุขค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เช้าเย็นนะคะ เช้าก็รดเย็นก็รดดูสิคะเนี่ยใกล้จะส่งตลาดแล้วนะคะ เนี่ย สวยงามมากเลยดูดิ สวยนะคะ เนี่ยลองทำดูนะคะ ถ้าใครมีที่เล็กๆน้อยๆนะปลูกไม่ยากเลย แล้วก็จะมีตลาดรองรับอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นผักกาดหอมนะ ผักสลัดนะคะ เขาไปทำสลัดเนาะ อ้าว อุ้ยมันอีหยังเนาะเนี่ยนะ นี่ค่ะ สวยเนาะแปลงสวยเนาะ นี่ค่ะก็ แต่ละเจ้าของสวนนะคะ แต่ละเจ้าเขาก็จะปลูกคละกันไปนะคะ อันนี้จะเป็นผักอย่างเนาะนี่ ผักกาดหิน <laughs> เนี่ยค่ะ ถ้ามันโตขึ้นมากก็เสียบแล้วค่ะ นี่เพิ่นก็กำลังเพาะคือกันนะคะเด้อเนี่ย อันนี้เพิ่นก็สิแยกนะคะ อันนี้ผักชีผักชี
คือมันบ่มันบู
ผักหอมป้อมค่ะผักหอมป้อมอันนี้เด้อ พอมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยเพิ่นก็สิขยายเด้อค่ะ เนี่ยก็สิมีน้ำมันสิละค่ะเพิ่นก็สิหดกันจังซี่นะคะ โอ้ยเป็นตะมวน อันนี้ก็ปลูกได้เบิดมื้อเบิดปีเบิดชาติเลยค่ะเด้อเพราะว่าเฮาก็สามารถ เฮ็ดหยังก่อนล่ะ ก็เฮ็ดเป็นอาชีพอะเนาะตลอดปีนั่นน่ะ พอเอามาอันเอาไปขายแล้วก็มาเฮ็ดอีกอะตัว มันสิยากอีหยังโอ้เพิ่นสิมีแกลบแล้วค่ะแกลบเวลาหว่านเนี่ยค่ะหว่านเม็ดเนาะอุ้ยทำไมทั้งไทยทั้งลาววะเนี่ยลืมโต เพิ่น เขาเจ้าก็โรยเสร็จยังจะหว่านจะหว่านแกลบนะคะ แกลบรองนะคะ เพื่อไม่ให้มัน หมายถึงว่ามันโดนแดดมากเกินไปเนาะนี่แกลบค่ะนี่ใช้แกลบนะคะ เนี่ย หว่านเดี๋ยวก็สิเป็นเบี้ยน้อยขึ้นมาแล้วมันก็แยกออกมานะคะ เนี่ยโอ้ยอลังการงานสร้างค่ะ ดูสิคะ ปุ๋ยเปยก็ใส่ธรรมดานะคะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายนะผักพวกนี้นะคะ แล้วก็ระยะเวลาก็ไม่นานนะคะ2 เดือนก็ได้ขายแล้วเนาะ เนี่ยกระหล่ำนี่ขายไปแล้วนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเขาปลูกกันแล้วก็รดกันเข้าไปค่ะตอนเย็น ใครอยากทำก็ทำนะคะ หลังบ้านใครมีก็ลองทำดูนะคะปลูกกินปลูกขายได้หมดนะคะ เพราะว่า เศรษฐกิจทุกวันนี้ต้องทำมาหารับประทานนะคะ อยู่เฉยๆแล้วก็ไม่ต้องมีกินนะคะ ท่านผู้ชม อยากกินก็ต้องทำเองนะคะ เนี่ยค่ะจะหาบรถอย่างนี้นะคะ สะดวกสบายสนุกสนานค่ะท่านผู้ชมดูดิคะเนี่ยค่ะก็ปั่นน้ำขึ้นมาที่ไหนมีน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำก็ต้องเจาะบาดาลเนาะ เจาะบ่อนะคะ เพื่อเอาน้ำขึ้นมาใช้เนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเขาแยกแล้วนะคะ ก็ใส่ขี้ควายนะคะ ขี้วัวขี้ควายอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ปุ๋ยนั่นเองนะคะ เนี่ย รอบเดียวค่ะ ไม่มาก อันนี้ก็รอนะคะเนี่ยนี่พอเขาหว่านแล้วมันจะต้องแยกนะคะตัวนี้จะต้องแยกนะคะ เนี่ย นี่เห็นไหมคะเนี่ยอันนี้ก็คือ มันบ่ตายด้วยค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นแยกออกมาแล้ว อันนี้ก็คือการหว่านเริ่มต้นนะคะหว่านเริ่มต้นอันดับแรกเนาะ ต่อไปอันดับสอง อันดับสามก็คือใหญ่ยังสั่นนะคะเด้อกินได้ยังสินา นี่ค่ะ ทำไม่ยากนะคะใครอยากทำทำแค่ทำกินก็ได้เนาะถ้าเกิดไม่มีที่เยอะเนาะ ถ้ามีที่เยอะก็ทำขายนะคะ ได้มีรายได้ทั้งนั้นแหละสร้างรายได้ให้ตัวเองนะคะ ทุกคน เพราะว่างานอะไรก็ช่างนะคะ ถ้าเราไม่ขี้เกียจไม่ขี้ค้านอะไรก็ได้เงินทั้งนั้นแหละเนาะ เนี่ยยายนี้นะคะยายนิดเนี่ยนะคะ เจ้าของสวนเนี่ย นางทำมาหลายปีซีซ่าแล้วนะคะ เพราะว่าอะไร นางเป็นคนทำสวนนะคะ นางเป็นมหาเศรษฐีอยู่ในปัตตภีนี้นะคะ ดูสิคะนางขยันค่ะ ตอนนี้นางอายุเฮ้ยอายุเท่าไหร่แล้ว65แล้วค่ะ เออ ก็ยังไม่แก่นะคะพอดูดูเนี่ยยังหาบน้ำได้อะไรอยู่เด้อเฮ็ดงานอยู่ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็ทำมาหากินน่ะ ทุกคนน่ะเนาะต้องสร้างอนาคตให้กับตัวเองนะคะ ดูสิคะเนี่ยน้ำเนี่ยเขาก็ปั่นขึ้นมานะคะ เก็บเอาไว้แล้วเราก็หาบไปขาย เอ้ยไม่ใช่ หาบมารด <laughs> หาบมารดผักนะคะ นี่ค่ะ ไม่ยากไม่ยากค่ะทำได้เลยนะคะใครอยากทำลองทำดู ดินเขาก็ดินธรรมดาดินบ้านนะคะไม่ได้มาถมตรงถมดินนะคะเนี่ยเป็นดินธรรมดาดินแดงนี่แหละแต่อาจจะต้องมีการดูแลดินหน่อยนึงเนาะเนี่ยกำลังอันนี้คือหว่านเบี้ยนะคะ รอนะคะ เพราะว่าเอาแกลบลงแล้วเนี่ยเนาะโอเคท่านผู้ชม ให้ดูคร่าวๆ ให้ดูธรรมดาเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ดูนะคะว่าถ้าเกิดพอทำได้นะคะ ครอบครัวไหนพอทำได้นะคะ เอาเป็นตัวอย่างนะคะ ในการสร้างชีวิตสร้างอาชีพให้กับตัวเองเนาะในเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองอย่างนี้นะคะ เราต้องดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ คิดดีทำดีแล้วท่านก็จะได้ดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ